สวัสดีครับ ผมจ่ามอสครับ Devil May Cry ห้า ตอนที่ ห้า แล้ว สิบห้า มิถุนา เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาที
We're alive! We
เรายังไม่ตาย เรารอด วันนี้ดวงเฮงแล้ววี ไปเล่นไพ่กันหน่อยไหม
Root.
นี่มันคือรากของไพฟอส
They're everywhere.
มันกระจายไปทั่ว โอ้ ตอนนี้เราอยู่ใต้ดิน
Then I guess we have some clearing
เหมือนว่า เราจะมีงานเก็บกวาดให้ทำอีกแล้ว แฮม ข้าไม่ได้เอาเสียมาซะด้วยสิ โอเคก็ยังอยู่กับวีนะฮะ โอเค ชุดเดิม เริ่มเลย ไม่มีอะไรอัพ <laughs> โอเค ไป
Now to find an exit.
ต้องหาทางออกแล้วล่ะ อ้าว ปะโถ กำลังเล่นสเก็ตเพลินๆเลย จัดการเลยนี่
What you sow.
อ้าว โดนจนได้ เข้าไปเสียบเลย
Slice it. Reap what you sow.
แล้วก็เข้าไป เข้าไปเสียบ โอ้ย โดนจนได้
Slice them. No escape.
นี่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 ฟาดไป ได้เวลาเข้าไปเสียบ ปัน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 
Pierce through 'em. No escape.
นี่นี่นี่หัวแส้ครับ
Return
เข้าไปเสียบครับเรียบร้อย
to the underworld. Can't move forward without breaking through these.
ดูท่าทางจะไปต่อไม่ได้ อ่า เรามี
Duh. Gouge 'em.
ควันลากมัน
Duh. Pierce through 'em.
เท่านี้เราก็ไปต่อได้แล้ว มีอะไรให้เก็บไหมไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า เจ้ายักษ์เหล็กช่าง มันอารมณ์บูดนะ ก็คือไอตัวข้างบนนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ย อยู่ข้างบนเหรอ <laughs> โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอเคงั้นรีบทำลายร่างของมันซะ โอเค โอ้ย นั่นมาอะไรวะเนี่ย โอเค ไปได้ละ Red Off โอ้ เรามีถังแก๊สล่อมันมา ตูมไปเลย <laughs> โอ้ย โดนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เวน มันเกือบจะทำเราแบนแล้วนะ หักขามันสักข้างสิ
Reap what you sow.
<laughs> โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ไอเสือโดน damage
No escape.
เรียบร้อยไหม ยัง
Reap what you sow. Pierce through 'em.
เฮ้ย หลบหลบเกือบโดน
Pin 'em to the wall.
เรียบร้อย เข้าไป
Me.
เสียบเลย ยังไม่หมดใช่ไหม โอ้ค้างคาว
Pierce through 'em. Reap.
โอ้
At your pleasure.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน เสียบมันเข้าไป ได้เวลาเข้าไปเสียบ โอ้ย โดนอีกแล้ว
At your pleasure.
เฮ้ย เสือฟันไม่โดนว่ะ โอเค เข้าไป เอา เข้าไปเสียบเลย อ่า นี่ไงลากมัน ฟันไปเลย
Pin 'em to the wall.
เจ้านั่นมันตัวใหญ่โคตรเลยนะ เฮ้ยตีผิด <laughs> ไม่โดนอีก โอ้ต้นเบอเริ่มเลย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแหมไอ้นี่ ปันปันปัน โอเคหมดละหมดละ เลดออฟ ไม่ใช่ โอ้ โอ้นั่นตัวอะไรนะ อ้าว นึกว่าพวกเดียวกัน เอ็มพูซ่าควีนอ๋อราชินี มาเหอะ ปั่นมันปั่นเอ้ยลบลบเกือบโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบโดนแล้ว อย่างนี้ต้องเรียกโกเลม <laughs> นี่มาทับมันเลย
No,
ไปเข้าไป
pinned to the wall.
หมุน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  เรียบร้อยเข้าไปจิ้มเรียบร้อย เธอคือนักฆ่า โอเค เจออะไรอีกไหม
There must be an escape route.
ต้องมีทางออกสักทางสิ นี่ไง
It's your turn.
ทำลายรากมันซะ
At your pleasure.
เรียบร้อย ให้ลงไปทางนี้เหรอ แต่ขอเก็บเลดออฟก่อน
What's in that hole? Can we take a look?
เฮ้ย ขึ้นไงวะ เฮ้ย ขึ้นตรงนี้เปล่า โอเค ขึ้นตรงนี้ เฮ้ย อ๋อ นึกว่า <laughs> นึกว่าปีศาจ โอ้ มันช่วยเราได้ไม่นานนะ เอ้ บินไป ถึง โอเค โอเค <laughs> นี่ถึงไหม ถึง ชิ้นส่วนผลึกสีม่วง เศษผลึกเวทมนต์สีม่วง จากการตกผลึกของพลังปีศาจ เก็บรวบรวมมันให้ครบสี่ชิ้นเพื่อสร้างคริสตัลที่จะช่วยเพิ่มความยาวของเกจ devil trigger โอเค ก็คือพลังสีม่วงนั่นเอง devil trigger ก็ของเนโรนะ อ่า ทางนี้ สีขาวเอามา พลังไว้เรียกโกเลม <laughs>
This way, I guess.
ฉันคิดว่าน่าจะทางนี้นะ มาอีกแล้ว เฮ้ยปะโถเอ้ย แทนที่จะเล็งไปที่ถังแก๊ส ถ้าเล็งได้นี่ อ้าว ถังแก๊สแล้วถังแก๊ส เดินเข้ามาดิ ตูม เฮ้ย ต้องหลบก่อน ปั่นมันปั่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 น วิ่งมา อ้าว เฮ้ย เข้าไปเสียบ เรียบร้อย เอาปะโถ จะช่วยมันยังไงวะ อ๋อ ต้องเข้าไปตีเนี่ยนะ
So.
ปั่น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  ปั่นปั่นปั่น สองขาปั่น เฮ้ย ไม่ใช่ เรียบร้อย ได้เวลาเข้าไปเสียบ เรียบร้อย ยังไม่หมด เฮ้ย แหม ควีนมา มีตัวเพิ่มเลือดด้วย
Gouge him.
ต้องเรียกแล้ว
Taste of despair.
นี่ ต้องเรียกโกเลม
Pinned to the wall. Die.
เข้าไป เอ้ย ไม่ได้เว้ย เฮ้ย ไม่โดนอะ เข้าไปเสียบ เรียบร้อย
What am I?
เข้าไป นี่ เหวี่ยงลงมา
At your pleasure, pierce me.
โอ้ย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  โอ้ เข้าไปเสียบก่อน โอ้ย โอเลมอัดให้หน่อย หมดแล้ว หมดฤทธิ์แล้ว เรียบร้อยเข้าไปเสียบเลย เก็บไว้ให้หมด Green Orb ตรงนี้ไม่ใช่ เฮ้ยแหมมีหลบอยู่ด้วย เข้าไปเสียบเลย เรียบร้อย ทางไหนอีกอะ เฮ้ย ทางตันเหรอ อ๋อไม่ใช่ ยังมีเพิ่มอีก
Die.
เข้าไปเสียบ
Reap what you sow.
เสย เข้าไปเสียบ มีอีก ปั่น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  เสียบเรียบร้อยอ๋ออยู่ทางนี้ปะโถเอ้ยไม่เห็น
Pierce through.
ในเวลาเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเสียบ เข้าไปเสียบฮะ เรียบร้อยยังไม่หมด ตอนนั้นโอ้ย ตัวแจกเลดออฟเลย ไปไปไป อย่าหนี
At your pleasure. Pin him to the wall.
เรียบร้อยเสร็จแน่หนีไม่รอดหรอก
At your pleasure. Die.
เรียบร้อยเข้าไปเสียบซะ
Blast.
เรียบร้อย พันหายากใช่มันแจกเลดออฟโอ้โห โอเคไปทางนี้ โอเคเจอทางออกแล้ว โอ้โหออกมาข้างนอกได้สักที ดูนั่นโทรศัพท์นี่อ่า โทรศัพท์เรียกนิโค กดโทรศัพท์เร็ว
Hey, I could use a hand.
เฮ้ยเธอช่วยหน่อยสิ
Ugh, you got it. Wait right there.
ได้เลยรออยู่นั่นแหละ โอเค
Yo, you just here to window shop?
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเอาท่าของนั่นดีกว่า ท่าของเสือ นี่ไง โอเค นี่อะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่มพลังป้องกันอ๋อ โอเคโอเค มีมีขั้นที่สองด้วย ไอเทมไม่ต้องซื้อมีเยอะอยู่ โอเคแค่นี้แหละ เหลือไว้ให้เนโรบ้าง โอเคแล้วเราก็ไปต่อ โอเคมีอะไรให้เก็บไหม ไม่มี
Malphas.
โอ้
Course,
มัลฟัส นั่นไงปัญหาใหญ่แล้ว
more trouble. About that one, though.
แต่หมอนั่นใครกันน่ะข้าไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอโลกปีศาจแบบนี้
Search for the devil's sword.
จงไปตามหาดาบปีศาจสปาร์ดา
You know
เจ้ารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
He told me to leave it be.
เขาบอกว่าข้าให้ปล่อยไว้อย่างนั้น
Concerns me. As long as there
ตราบใดที่ยังไม่มีมีสายเลือดของสปาร์ดาอยู่
I cannot take.
ข้าจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรทั้งนั้น
Do you understand?
เข้าใจไหมมัลฟัส หาให้เจอ
Destroy it!
และทำลายมันซะ
Only then
เพียงเท่านี้ช่วงเวลาของเขา
will you realize.
ก็จะเป็นที่ประจักษ์ โอ้โห บอสฮะ Elder Gorian Knight
I see.
เข้าใจแล้ว
I know what you are.
ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร
Don't worry.
อย่ากังวล
I'll be gentle.
เดี๋ยวจะออมมือให้ โอเคไอ้นี่สู้ไงวะเนี่ย หลบดีๆ
Rise.
เฮ้ยเฮ้ยหลบเกือบโดน
Reap what you sow. Reap what you sow. No escape.
เฮ้ยไม่โดนเลยวะต้องเรียกโกเลมแล้วละมั้งเฮ้ย
I have to keep going.
ลงมาจากฟ้า อ่อนแอเจ้าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำแล้วไงเดี๋ยวก็รู้ว่าใครกันแน่ที่อ่อนแอ
Here. One thought fills immensity.
มันใช้เวลาไล่บทกวีไหมเนี่ย
Where there's a will, there's a way. Now let's go.
ระวังนะวีเจ้านี่มันร้อยแรงม้า
That momentum and send it right back.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันหน่วงเวลาได้เฮ้ยหลบหลบมาโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยหลบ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 โอเค
What you sow. The power to control time.
พลังควบคุม เวลา
That's quite a horror.
But that would mean it's Arian. I thought Dante killed it already.
Right. A rare species,
นึกว่าถูกดันเต้ จัดการไปแล้วสิ
and not quite extinct
สายพันธุ์หายากที่ ลือกันว่าสาบสูญไปแล้วจนกระทั่งวันนี้นั่นแหละไอ้นกนี่แทบยิงไม่เข้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
until today, that Slicing. At your pleasure. At your pleasure.
เฮ้ยหลบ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 เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> กดผิดสู้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียวทุกท่าเลยว่ะ <laughs> กลัวว่าจะโดนอุ้ยเราโดนหน่วงเวลาอีกแล้ว โอ้ย วาร์ปไปมาด้วย เฮ้ย หลบ โอ้ย โกเลม เออ มาช่วยสู้ เอ้ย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  โกเลมมันข้อเสียคือมันเชื่องช้านะฮะ โอ้ย โดนหน่วงเวลา
Reap what you sow.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Slice.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย มันไม่ฟื้น ไม่โดน เฮ้ยยังยังโอ้ยโอ้ยโดนจนได้ ฟันมัน โอ้ย ลบลบอื้อหือ
So.
โอ้ โดนหน่วงเวลา
Slice him. Pin him to the wall. At your pleasure.
โอ้ โดนอีกแล้ว ลบลบ โอ้
Pin him to the wall.
โอ้ โดนอีกแล้ว เออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
At your pleasure.
โอ้ย โกเลม
Taste of despair.
นี่ทับเลย ฟันมันฟันมันเร็วๆ
Reap what you sow.
เรียบร้อย เข้าไปเสียบฮะ
Folly are measured by the clock, but of wisdom, no clock can measure.
เรียบร้อย
Die.
เรียบร้อย ตกออกจากม้า มันหนีฮะวี
I'm fine.
ไม่เป็นไร
I must chase him.
ฉันต้องตามมันไป
If the Devil Sword Sparta still exists,
ถ้าดาบสปาร์ด้ายังคงอยู่ นั่นคือความหวัง
it may very well be our only hope.
เดียวของเรา
The, uh, think about this for a minute now.
วี เอ่อข้าขอ ขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะ
What will you do if you find it? You gotta be strong in mind and body to wield the Sparta, and you, sir, are not.
ถ้าหาเจอ มัน เจ้าจะต้อง แข็งแกร่งทั้งกายและใจ เพื่อถือดาบ ซึ่งมันไม่ใช่เจ้า
Hate to break it to you, but the Sparta will just be too much.
ไม่อยากพูดตรงๆนะ แต่ดาบสปาร์ด้ามันเกินมือเจ้า
For me, yes.
สำหรับฉันแต่
But what if the boy,
ถ้าเป็นเด็กนั่นแล้วก็
Nero?
เนโรอ่าเจอชิ้นส่วน
Let's go.
ไปกัน
Once we are near the Sparta,
เมื่อเราเข้าใกล้ดาบสปาร์ด้า แม้แต่ฉันเอง
even I should be able to sense its presence.
ก็อาจจะรู้สึกถึงมันได้ Mission clear โอเค ได้ rank A นี่สิพลังแรงม้า โอเคฮะ ก็ขอตัด part ไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ